สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมขอต้อนรับข้อหวยข้อเบอร์ทุกท่านเข้าสู่ช่องแนวทางตัวเลขครับสำหรับคลิปนี้แอดกลับมาอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมสมานรวมใจนะครับพ่อพี่น้องครับผมซึ่งแอดกลับมาตามตัวเลขตัวเบอร์แล้วก็มีโอกาส มารวมบุญกับเพิ่นนะครับมาซอยเฮ็ดซอยสั่งในส่วนของฐานพระประธานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าที่เด็ดมากครับผมมาฮอดนี่ปู่บอกว่าสร้างที่มาเฮ็ดศาลาพระพุทธโสธรครับผม เฮ็ดฐานพระประธานพระพุทธโสธรครับผมฝันเด็ดนะครับผมผู้มากระซิบบอกเป็นโตว่าซั่นว่าซึ่งเพิ่น สีมากกระซิบโตใดนะครับคลิปนี้เนี่ยโอ้โหแอดตื่นเต้นมากถือว่าเป็นอีหยังที่ บอกเคยสัมผัสในรูปแบบนี้มาก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนไก่นะครับผมแอดก็ขออนุญาตอ่านไล่เสไลน้ำผู้มีกิจท่าที่ร่วมทำฐานพระประธานแล้วก็นำชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาเขียนใส่แผ่นทองไว้ใต้ฐานพระประธานเพื่อให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุขนี่ครับผม หนึ่งในนั้นก็คือคุณแม่ดวงหาไทยครับผมแล้วก็ คุณแม่ต้อย คุณแม่น้องรัก คุณแม่สุธนีและคุณแม่สุนิสาคุณแม่สมพร คุณแม่เข็มทองแล้วก็ คุณแม่ดวงแก้วนะครับ ซึ่งเป็นผู้มีจิตท่าร่วมอนุโมทนาบุญทำฐานพระประธานนี่ครับกำลังเฮ็ดฐานพระประธานครับช่วงนี้ครับผม นี่ก็คือพระพุทธโสธรนะครับอัญเชิญเพิ่นเข้ามาแล้วแต่ว่าเพิ่นยังบ่มีฐานสำหรับผู้ที่ร่วมบุญนะครับเฮ็ดฐานพระประธานก็ยังร่วมได้นะครับตอนนี้ก็ยังขาดเหลืออีกเยอะแยะครับผมปูนฉาบปูนหยังก็ยังบ่มีแล้วก็ด้านนอกก็ยังบ่ได้ฉาบครับผมก็ยังร่วมบุญกันมาได้ส่งไล่ซื้อไล่น้ำกันเข้ามาได้เพื่อสิมาจารึกใส่แผ่นทองไว้ใต้ฐานพระประธานทางสถานปฏิบัติธรรมใหม่นะครับตอนนี้ก็มีความคืบหน้าพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ยังขาดเหลืออีกหลายสิ่งหลายอย่างเอาบ่เสียเวลานี่ก็ครับผมสร้างอยู่ทั้งหน้านี่ครับเดี๋ยวสิสัมภาษณ์ว่าเพิ่นฝันว่าจังไดครับตามแอดมาเลยครับผมผู้ว่า สร้างเด้อฝันว่าซั่น มาเห็นงานอยู่นี่2-3มื้อว่าสร้างฝันดีว่าซั่นฝันได้เลขได้เบอร์บ่มันจังได ฝันไปฝันคือปู่ว่าอยู่นี่บ่
ฝัน
ฝันตั้งแต่พัดมาเฮ็ดงานนี่บ่ค่อยฝันให้จังได
นั่นล่ะตั้งไม่เฮ็ดงานนี่แหละจังฝัน
บ่เนี่ยคือภูมิเพิ่นคือดีคักแน่แถวบัดนี้เอา
จังว่าตัว มันเพิ่นสิดีไปนาอยู่บ่ซั่น
เอาที่รบกวนออกไปสัมภาษณ์ทั้งนอกเลยบ่คือนั่นแท้
ได้
เนาะเอารบกวนสร้างในจังหน่อยนะพา ไปสัมภาษณ์ทั้งนอก อันนี้มันสีเสียงที่บ่ชัดเจนนะเจียวเจ้าเจียวเจ้าปวดที่ไปที่มาจังไดเอา ย่างก่อนเลยครับสร้าง
มายังรบกวนจากไรบ่
อยากไร จักสร้างใดต่อสร้างใดนะเสียงรบกวนที่หลายแน่หน่อยครับ
มาตามก็ได้
เอานี่ อันนี้ก็สร้างผสมปูน อันทั้งปูนเป็นสร้างฉาบ แยกแผนกกันผู้ปั้นกับตะปั้น ไป ออกไปทั้งนอกบัดนี้ เอาใส่ปุ่นนะทั้งหลังปุ่นนะ ทั้งผู้โลกก้ากับปานนั่น นี่เรามองนั่งพอดีพอดี กุฏิหลวงพ่อก็อยู่ทั้งปุ่นละครับ เพิ่นกำลัง เฮ็ดศาลา เฮ็ดศาลา ไว้ถ้าให้ ช่วงเข้าพรรษานี่เพิ่นมาทำวัดทำว่างสินะเพราะว่าเพิ่นก็มีแต่กุฏิเนาะบ่มีศาลา เพิ่นกำลังเฮ็ด คอยเฮ็ดไปก็ได้ผู้มีจิตศรัทธา FC เฮาเราสุผู้สุคนได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างกัน ก็ค่อยได้เฮ็ดได้สร้างไปแล้วครับได้ปูน มือสอบสองสอบปนเปกันไปครับผมค่อยเฮ็ดค่อยนั่นไป ทีแล้วเดี๋ยวบัดนี้ก็มาฟัง ชัดๆจากปากสร้างสร้างฝันว่าจังไดมาเฮ็ดงานอยู่นี่3 มื้อครับพี่น้องครับผมมาทำงานอยู่นี่3 วันคือมาเหมาฉาบเป็นบ่
แม่น
มาเหมากอฉาบครับผมมาเหมากอฉาบแล้วก็ได้มาฝันเนาะฝันเกี่ยวกับตัวเลขตัวเบอร์ว่ามีภูมิเพิ่นมาเขียนให้ว่าซั่นซึ่งเขียนตัวใดนั่นผู้ใดก็สิเว้าชัดเจน บ่ได้ทอด
ผู้ เหมือนไปเขียนให้
ผู้เพิ่นฝันเองเนาะ
แม่น แต่ฝันต้องเป็นตำแม่นอยู่เว้ยว่าก็ได้แต่คืออยู่
บ่โอ้ครับผมมาครับผมสวัสดีครับช่างครับผม
สวัสดีครับ
อ้าว ตอนนี้มาเฮ็ดอยู่นี่3 มื้อแล้วเนาะว่าพูดงานเฮานี่เนาะ
ครับ
เฮานอนอยู่นี่เลยบ่ครับผมเฮานอนอยู่นี่เฮากลับไปนอนบ้าน
กลับไปนอนบ้านครับแต่ว่ามาครับ
กลับไปนอนบ้าน โอ้กะฝันอยู่บ้านพุ่นเนาะกลับไปนอนอยู่พุ่นฝันอยู่พุ่นเนาะ
ครับ ครับ
เอาบัดนี้ สิถามดูดิบัดนี้
เอาเขาเลย
ถามเลยความฝันน่ะฝันจังไดฝันลักษณะใดฝันเป็นตัวเลขตัวเบอร์บ่คือแบบใดจังได
คันเป็นอันนี้หางเทียกะ หางเทียกะได้ยินเสียงหู
โอ้เคย
หาง
ได้ยินมากับหูจังซี่ก็มี
มี
โดยส่วนมากเขาสิไปรับเหมากับไปรับเหมาน้ำวัดนั่นวัดนี่เฮ็ด จังสั้นบ่ไปไแต่ตามวัดบ่คือจังไดครับ
แมน แมนบอน้ำบ้านก็ไปคือกัน
บ่
ไปทั่วไปอะนะ
โอ้ปกติเคยฝันลักษณะนี้บ่มีคนมาเขียนเลขเขียนเบอร์มีคนมาเคยอยู่บ่
เคยเคยเคย เคย
ถูกบ่บัดนี้เอาอันนี้เว้ากันตรงๆแล้วเคยฝันจังซี่ล่ะเคยแม่นบ่จังซี่นะ
แม่นอยู่ถือกอยู่
ถูกอยู่เนาะ
ถือกบางเทียกะสุยหน่อยๆยังสิก็มี
โอ้สุย
สุยหน่อยๆก็มี
ฟังเด้อพี่น้องครับผมฉะนั้นแล้วเฮาก็ เฮาฟังตัวเลขเฮาได้ตัวเลขแล้วเฮาก็ต้อง มาขึ้นมาลงมาพินิจพิจารณามาวิเคราะห์กันอีกทีนึงเนาะ
แม่น
เที่ยวนี่ฝันจังไดสั่ง
เที่ยวนี้
ครับผม
ฝันว่า เพิ่นมากระซิบคือเก่าหั่นล่ะ
ฝันว่ามากระซิบ
แม่นตอนประมาณ6 ทุ่มจะเข้าตี 1เนี่ยล่ะเพิ่นกระซิบ
6 ทุ่มสิเข้าตี 1
แม่น
ครับผม
เพิ่นสิมักมากระซิบจังซี่นะ
โอ
เพิ่นมาเว้า
้
ใส่หูให้หูยินจังซี่นะ
ครับผม
เว้าแล้วเพิ่นก็ไปจังซี่เลยหูเมียนะ
โอ้ได้ยินเป็นเสียงเลย
ได้ยินเป็นเสียงเลย
ว่าเพื่อนเสียงนี่เป็นเสียงคน พ่อสี อันนั้นได้บ่พ่อสีสะเก็ตออกมาได้บ่ว่าเป็นเสียงคนเฒ่าคนหนุ่มซ้ำใดคนผู้หญิงผู้ชาย
เสียงคนเฒ่าเสียงคนเฒ่าเสียงผู้เฒ่า
เสียงผู้เฒ่าผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชายโอ้ว่าแล้วคนจริงลูก
เป็นผู้เฒ่า เพิ่นก็มากระซิบให้ฟังจังซี่นะ
ว่าสิเป็นโต
ซิบเป็นโตเว้าใส่หูจังซี่
โอ้เพิ่นบอกบ่ว่าบนว่าลางจังใดเพิ่นบอกบ่
บ่แต่ว่าเพิ่นบอกสองตัวหนึ่ง
บอกสองตัว
แต่ว่าเพิ่นบ่บอกเพิ่นบอกลางเพิ่นบอกสองตัว
บ่บอกว่าสองตัวบนเด้อสองตัวล่างก็บ่ได้ว่าจังใด
บ่แต่ว่าเพิ่นว่าแต่สองตัวให้ซื้อเฮาก็
มื้อแลงกลับไปบอกเพิ่นมากระซิบใหม่
แล่นขึ้นแล่นลงเอาเนาะ แม่นมัน
บอกว่าสิเอาบนเอาล่างมาจังไดก็บอกเพิ่นเด้อ
แม่น
กระซิบก็บอกบนบอกล่างนี่แหม่ว่าซั่นเด้อ
แต่ว่า เพิ่นบ่บอกว่าบนคือดังให้เฮาจับหาเอานะเพิ่น
โอ้ให้เฮาจับหาเอา
ลืมเอาปากกามา
ลองเบิ่งดูเอ้าบ่ได้เอาปากกามา
แล้วไปยืม
ไปยืมปูนั่นเห็นด้ามนึงทิ่มอยู่หั่นแดงๆ
เพิ่นก็มากระซิบ
อยู่หั่น อยู่แขน
ส่วนมากเพิ่นสิมากระซิบหลายนะยามใดก็ได้เพิ่นสิ
โอ้
มากระซิบ
เที่ยวนี้กระทิบได้แค่สองตัว
ได้แค่สองตัว
เนาะ แล้วคิดว่าผู้ที่มากระซิบนี่มันพุ่มจากวัดนี่บอกถึงจังใดฮือ มาแต่ใส ผู้ที่มากระซิบนี่คิดว่าในความคิดเห็นส่วนตัว
ก็คิดว่า แต่ว่าฟุ่มนี่เพิ่นสิมาอยู่เรื่อยนะฟุ่มเพิ่นสิมาหาอยู่เรื่อยประจำดอก
เพิ่นสิมาสื่อสารอยู่ตลอด
เพิ่นสิมาสื่อสารอยู่ตลอด นอนลงขึ้นเพิ่นสิแม่มีเพิ่นสื่อสารอยู่ตลอด แต่ว่า จักสิแม่นฟุ่มใดก็ฟุ่มให้ฟุ่มหน้าฟุ่ม
หรือจังใดจังแม่นภูมิใดเฮาก็บ่มั่นใจ
นั่นล่ะเพิ่นสิมาสื่อสารอยู่ตลอด
เนาะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เฮา มาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็เลยบ่แน่ใจว่าสิเป็นภูมิใดมาเฮ็ดงานอยู่นี่3 มื้อเนาะก็
แม่นแม่นแต่ว่าอยู่นี่
เพิ่นมากระซิบตามมากระซิบอีกรอบนึง
ตามมากระซิบ
เอา ออกบ่ เขียนมันออกอยู่เอาบาดนี้เขียนตัวเลขให้เพิ่นให้สร้างเขียนรถเปียง
เดี๋ยวเท่านี้เด้อ
อีหยังสิชัดเจนก็สร้างเดี๋ยวนี้
ปากกาก็ลืมเอามา
ผู้ฝันเพิ่นเนาะ
เขียนวันที่อะไรบ่นี้
บ่เขียนวันที่เลยเขียนตัวเลขเลยครับบ่ต้องเขียนวัน
เขียนตัวเลขเนาะ
จ้า
ที่เดี๋ยววันที่เดี๋ยวผมเว้าเอง
เดี๋ยวหนูเป็น
ก็คือเอาง่ายๆว่างวดนี้ก็คืองวด วันที่
16
16นี่ละเลขสิออกวันที่16 กรกฎาคม2567
กรกฎาคม
นี่แหละเพิ่นมา
เพิ่นกระซิบจังซี่เลย
เพิ่นกระซิบจังซี่ล่ะนี่
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโล
9กับ6 6เป็น9ซับกันไปกันมาได้ตัวนี้
แดงจึงคือ
โอ้โห
เม็ดเดียว
ครับพี่น้องครับผมเอาเบิ่งเด้อ
นี่แหละเพิ่นให้มาจังซี่ล่ะ
ครับผมได้ตัวเดียวโคโลครับพี่น้องครับเป็นตะสะอ่อนตะอ่อน เอา ถ้าเทียถือก็สิได้ความเฮ็ดความสั่งน้ำเพิ่นนั่นตัว
มากระซิบ
แม่น
ความหมายเนาะ
แม่น
บ่แน่ดิ เลข9เลข6เนี่ย
งามอยู่เด้อ
นี่แหละเพิ่นบอกมาจังซี่ล่ะ
แล้ว ครับถ้าเคยเป็นจังซี่เพิ่นมาฝันไอ้เลข9ของสิเคยหมุนเป็นเลข6บ่
เคยคือกัน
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 เพิ่นมากระซิบเนี่ย
แม่นเคยหมุนคือกัน
โอ้เคยหมุนคือกัน
แม่น
โอ้แต่วันสิได้หมุนสองตัวนี่เนาะ หก
ก็เป็น6 6 6 กับ9 9
เก้าก็สิมาเป็นหก หกก็สิมาเปลี่ยนเก้า66บ่
กับ 99
หรือ 99บ่จั่งซั่นก็ได้ดิเพราะว่าเฮา
อืม
แม่นบ่
หมุนเด้
เอาหมุนขึ้นหมุนลงบ่
หรือว่าสิ
แต่ว่าก็เคยหมุนอยู่
หมุนเด้ หมุนเนาะ
แม่น
ตรงตัว
หมุนขึ้นหมุนลงเก้าก็สิเป็นหกกันวะ
แม่น
หกคันสมมติว่าหกตัวหลังนี่เป็นหกคงที่มันวะ
แม่น
ตัวเก้าทั้งหน้าหมุนจากตัวเก้าทั้งหน้าคันหมุนมาเป็น66โลด
แม่นค่ะ
แม่นบ่
แม่น
คันสมมติว่าตัวเก้าทั้งหน้าแม่นบ่ คงที่เนาะ หกตัวทั้งหลังคันสมมติว่าหมุนนี่มาเปลี่ยนเก้านี่ก็เป็น99บาทนี่
เป็น 99
แต่ว่าปู่เพิ่นส่วนมากเพิ่นสิมาบอกจังซี่สิมักอยู่โตทั้งผีดิ
ฮะ
ตัวรักหน่วยบ่ค่ะ
รักหน่วยส่วนมาก
เออจะเป็นรักหน่วยเคลื่อนมากกว่า
โอ้คันหมุนหมุนทั้งพี่ แต่ว่าตัวหนาคงที่
แม่น แม่นตัว
โอ้
อืม
หนาคงที่
สวยงามสวยงามคันวางสันเนาะ
แต่ว่าผมมักหมุนสิหมุนโตทั้งหลังดีดิ
นี่ครับพ่อช่างไพซื้อเหล้านะ
บ่
พ่อช่าง
พุ่มนาคพุ่ม
บอพ่อช่างไพเรามารับเหมาอยู่นี่เรามา
ส่วนมากสิเป็นจังซี่มันเถอะ
เรา ได้มาเป็นตัวเลขมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
ช่าง ทำศาลา พระพุทธโสธรสันตัวเนาะ
อืม
ทำศาลา
ส่วนมากสิเป็นตรงสิละ คันอันนี้กับแม่นตรงสิละคันแม่น
โอ้ย่านแม่นอยู่ดอกเรื่องว่านี่ย่านแม่นจังๆคักๆอยู่ออกย่านบ่กลับอยู่เพราะว่าเจ้ามาเฮ็ดบุญเด้ซ้ำมาเฮ็ดบุญนี่
ค่ะ แม่น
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 มาเฮ็ดบุญมาเฮ็ดศาลา พระประธานพระพุทธโสธรนี่โอ้งวดนี้ออกมา ตรงๆ69หรือ96นี่ปัดโธ่ ได้อยู่ดีบ่นั่นเห็นบ่แต่เบอร์โทรมาก็ยังเปลี่ยน6เลยเห็นบ่ โทรเบอร์
2536
2536เบอร์โทรเข้ามาเอ้าจังไหนตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจังไหนคลิปนี้ก็ สิขออนุญาตบาดค่ำ สร้างก็ยังบ่ได้กินข้าวดอกก็สิได้รบกวนสร้างซ้ำนี่
ครับ
เดี๋ยวจังไดมีความคืบหน้าจังไดก่อนหวยสิออกก็สิได้มาติดตามอีกจนกว่าศาลาเฮาสิแล้วก็สิได้เฮ็ดอยู่จังซี่แหล้วเนาะสร้างเนาะ
ครับ
เอาจังไดก็รบกวนสร้างซ้ำนี่ครับขอบคุณสร้างหลายๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผม